เขายังไม่เสร็จปะน่า
ทางเข้าบ้านเขาสวยเนาะ
โอ้ ถอยออกไม่ได้นะจ๊ะบอกเลย
นี่ต้นอะไรวะ
มนหรือว่ามันเป็นบ้านเขา
ไม่รู้ก็เหมือนจะเป็นคาเฟ่อยู่นะ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่แล้วแหละ เขายังไม่เปิด <laughs> มนว้าวว้าว
เอามึงก็ดูดิมันก็เป็นคาเฟ่ไหมล่ะ
จริงเหรอ
หรือว่าเขายังสร้างไม่เสร็จวะ
เฮ้ยนั่นเขายังสร้างไม่เสร็จ น่าจะเอ้ยสร้างไม่เสร็จเลย
รอ
อืม
เอา มึงลงไปถามเขาไหม
ยังไรมากเลยอะ
รถมึงมันแรงอ่ะ
ไม่หรอก เอาเขายังสร้างไม่เสร็จจ้า
เออ
ไว้นี่ก็ได้
สวยเนาะ ชอบบ้านแบบนี้จังน่ารัก อุ้ยเขาทำเป็นคาเฟ่แน่เลยเชื่อไหมดูสไตล์การสร้างดิ ถอยไม่ได้มาดับอยู่นี้ทำไงได้เรียกรถยกนะมึง
พาเข้าบ้านมั่วเฉย มาถามเขาไหมล่ะนะ
ไหน
นั่นเลยเขาอยู่ฝั่งนู้นนะ
เขาเดินมาเหรอ
เดินมาแล้วเขาก็มาดูดิ